สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่196 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและฝากกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผม แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903251096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามหรือว่าเพิ่มเพื่อนใน LINE มาก็ได้นะครับผมท่านใดสะดวกติดต่อในช่องทางไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจ รายการไหนนะครับแล้วก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งหมายเลขนะครับผมใน EP นี้จะมีทั้งหมด27รายการนะครับจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลข1ตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่27ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมชอบองค์ไหนนะครับผมก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับแล้วก็นะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้กันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมโทรมาบอกผมนะครับผมหรือว่าพิมพ์ไลน์มาบอกผมก็ได้นะครับว่าสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องรายการที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนี้เลยนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับพี่ๆและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นองค์พระนะครับผมที่ได้โบแดงมานะครับผมก็คือได้รับรางวัลมานะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม องค์นี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมเนี่ยนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยเดิมมากนะครับพี่ๆรายการที่1นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม 1,200 บาทนะครับ และนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระ สมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับนี่นะครับผมเป็นประเภทเบญจภาคีนะครับผมรายการที่15นะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปัน 1,200 บาทนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ รายการถัดมาครับผมองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้ผมได้มาพร้อมกับเป็นการ์ดนะครับผมประกาศนียบัตรเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญ หล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมเนี่ยนะครับพิมพ์จอบใหญ่นะครับผมเนื้อโลหะผสมนะครับ แต่ขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้ดูก่อนๆนะครับผมแล้วก็จะนำการ์ดมาให้ดูนะครับ รายการที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับจอบ หลวงพ่อเงินนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่2นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการนะครับผม ลองดูลองชมพิจารณาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นองค์หมายเลขที่2แล้วนะครับผม แบ่งปันให้ในราคา 1,000 บาทนะครับและนี่ก็จะเป็นการ์ดนะครับผมนะครับเป็นการ์ดหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์จอบใหญ่เนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นประเภทนะครับผมพระเหรียญรอนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆราคาแบ่งปัน 1,000 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข3อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อกลั่นนะครับผม ปี2469นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ราคาแบ่งปัน700 บาทเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เหรียญพ่อกันหมายเลข3แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระ รอดนะครับผมพระรอดลำพูนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆอันนี้อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ รายการที่4นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผม สำหรับพระรอดลำพูนหมายเลขที่4นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผม พระรอดลำพูนนะครับผมพร้อมเลี่ยมเก่านะครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข4นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมหมายเลข5ครับอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมถักลวดนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคา550 บาทนะครับผม พี่ๆลองดูเนื้อหามวลสารกันนะครับ เป็นสมเด็จเกศโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นนะครับผมอกตลอดนะครับนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นอยู่ในเลี่ยมขดลวดนะครับผมเลี่ยมถักลวดนะครับผมของคนสมัยก่อนนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ผิวเดิมๆนะครับ หมายเลขที่5นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ สวยสดงดงามนะครับผม550นะครับรายการถัดมาครับหมายเลข6นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับผม เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงปู่โต๊ะปี2510นะครับผมฉลองอายุครบ80ปีนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม องค์นี้นะครับ650 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะนะครับผม650 บาทนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมเนี่ยนะครับฉลองอายุครบ80ปีนะครับผมธนบุรีนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ รายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลข7นะครับผม อันนี้จะเป็นปิดตาพิมพ์ปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับหมายเลข7นี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆรายการที่7นี้นะครับผม700 บาทนะครับผมราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูนิ้วมือนะครับผมเนี่ยนะครับสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม เป็นปิดตานะครับผมปลดหนี้หลังยันนะเนื้อก้นครกนะครับ หมายเลขที่7แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหลังยันนะนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผม700 บาทนะครับรายการถัดมาครับผม หมายเลขที่8นะครับผมอันนี้จะเป็นตะกรุดมหารูดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับ หมายเลขที่8แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับ สำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ700 บาทนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้ผมมีดอกเดียวนะครับผมองค์นี้นะครับ เป็นตะกรุดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม108นะครับ นี่นะครับผมตอกโค้ดตรงนี้นะครับผม อันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับผมเป็นเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ ลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่8นะครับผม ราคาแบ่งปัน700 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข9ครับอันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต้นะครับผม พิมพ์ตะกรุด3ดอกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็น พิมพ์ปลดหนี้นะครับผมฝังตะกรุด3ดอกนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับ นี่นะครับ หมายเลข9องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผมเป็นปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมเนื้อก้นครกนะครับฝังตะกรุด3ดอกนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมหมายเลข9นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลข10นะครับผมอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะครับหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับผมเบี้ยแก้หมายเลขที่10นะครับ นี่นะครับด้านในก็จะเป็นเลี่ยมขดรวดนะครับผมนี่นะครับแล้วก็เลี่ยมเก่าทับไปอีกทีนึงนะครับผม เบี้ยแก้นะครับผมรายการที่10นี้นะครับหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับผม ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับมีรอยจานเดิมๆแบบนี้นะครับผมเบี้ยแก้รายการนี้700 บาทนะครับพี่ๆ700 บาทเท่านั้นนะครับผม สวยมากนะครับผมนะครับ รายการที่10นะครับผม700 บาทนะครับองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมชนะจนหลวงพ่อรวยนะครับผมหมายเลข11นะครับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเลยนะครับผม700 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญชนะจนเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับผมดังหลวงพ่อนะครับผมโด่งๆเลยนะครับต่อโค้ดหมายเลข718นะครับ เหรียญสวยมากนะครับผมนะครับจะพยายามเอาสะท้อนกระแสงไฟให้ดูนะครับผมเหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่รายการนี้นะครับ หมายเลขที่11แล้วนะครับผมเป็นรุ่นชนะจนนะครับผม ต่อโค้ดไก่ตรงนี้นะครับผมพ.ศ. 2556นะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับ หมายเลข11นะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อแดงนะครับผมหมายเลข12นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบชื่อรุ่นนะครับผมเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแจกแม่ครัวหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับผม นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับพี่ๆรายการที่12แล้วนะครับผมนี่นะครับเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ หรือว่าพระครูยานวิราชเนนะครับผม น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแจกแม่ครัวนะครับผมนะครับ ออกปีเดียวกับรุ่นแรกนะครับผม2503นะครับแต่อันนี้เหมือนจะเป็นพิมพ์เล็กกว่านะครับผม รายการถัดมาครับหมายเลขที่13ครับผมจะเป็นเหรียญปูไข่นะครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับหมายเลข13นะครับผมองค์นี้นะครับผมนี่นะครับเหรียญสภาพจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขที่13นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ550 บาทนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับลงกล้องให้ดูกันในชัดๆเลยนะครับผมรายการที่13นี้นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ พี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามผมเข้ามากันได้นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดเช่าบูชาไปนะครับผม ด้านหลังจะมีรอยจานเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผมปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่13นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลข14ครับอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมปี2504นะครับรายการที่14นี้นะครับผมนะครับอันนี้จะเป็นข้างเลื่อยนะครับพี่ๆหมายเลข14นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะครับผมหมายเลข14นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับ650 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม มีรอยจานเดิมๆแบบนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาธาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ เป็นข้างเลื่อยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับ ราคาแบ่งปัน650 บาทนะครับผมหมายเลขที่14นี้นะครับผม รายการถัดมานะครับผมหมายเลข15ครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ รายการที่15นี้นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่15แล้วนะครับ ข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกใสๆเก็บผิวไว้นะครับ และในสภาพก็จะเดิมๆนะครับผมหมายเลขที่15ครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข16แล้วนะครับผมหมายเลข16จะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับผมอันนี้จะเป็นยันดวงเล็กนะครับเนื้อก้นครกนะครับหมายเลขนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมนะครับผม750 บาทนะครับผม750 บาทนะครับ ปิดตายันดวงเล็กเนื้อก้นครกหลวงปู่โตะนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ ยันดวงเล็กนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ รายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลข17แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็น ปิดตานะครับผมยันดวงเล็กเหมือนกันนะครับนี่นะครับแต่จะเหมือนเป็นคนละเนื้อกันนะครับผม รายการที่17นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผม750บาทนะครับ750บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่17แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ ยันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับ750บาทนะครับผมรายการถัดมาครับหมายเลข18ครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมหมายเลข18นะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับผม550นะครับผมองค์นี้นะครับ550บาทนะครับผมหมายเลขที่18แล้วนะครับ นี่นะครับผมผิวสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ชนมายุนะครับผม77ปีนะครับพ.ศ. 2488 2484นะครับนี่นะครับ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับผม ลาภผลพูนทวีนะครับ สวยงดงามนะครับผมองค์นี้นะครับ550นะครับผมหมายเลข18แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นสมเด็จ100ปีนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นประทับตราวัดระฆังนะครับผมหมายเลข19นี้นะครับผมราคาแบ่งปัน600บาทนะครับผมสำหรับสมเด็จ100ปีนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับ ผิวจะออกเป็นสีเนื้อนะครับผม สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นประทับตรานะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ หมายเลขที่19แล้วนะครับผม600บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ600บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยนะครับผมไตรมาส59นะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขที่20นี้นะครับผมเหรียญไตรมาส59หลวงพ่อรวยนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเนื้อทองแดงลงยานะครับถือว่านิยมที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับเนื้อทองแดงนะครับผมนี่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเนื้อลงยาแบบนี้นะครับผมสวยนะครับ นี่นะครับผม เป็นลงยาสวยมากนะครับพี่ๆรายการที่20นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับ เหรียญไตรมาสนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับหมายเลขที่20นะครับผม600บาทนะครับพี่ๆ600บาทเท่านั้นนะครับ ต่อโค้ดเลขน้อยด้วยนะครับผม635นะครับไตรมาส59รวยรวยรวยนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ตอกโค้ดตรงด้านบนนี้นะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการที่20นะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับผมอยากชมรูปภาพรายการไหนก็สอบถามผมเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่21นะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมเสา5นะครับผมบูชาครูนะครับหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมเหรียญนี้สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผิวนี่คือเต็มๆเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ มีเปิดนิดหน่อยครับผมผิวนะครับ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมรุ่นเสา5นะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับรายการนี้นะครับผมรันเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม11นะครับ สวยงดงามครับผมรายการที่21นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรายการที่21นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับเนื้อเกสรนะครับฝังตะกรุด2ดอกนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ600 บาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาพิมพ์จัมโบ้2รายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเลยนะครับ ฝังตะกรุด2ดอกนะครับพี่ๆนี่นะครับมีเส้นเกศานะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับ รายการที่22นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ราคาแบ่งปัน600 บาทนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับหรือว่าสุกิติมานั่นเองนะครับผม รายการที่22นี้แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่23ครับจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับ อายุ82ปีนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการหมายเลขที่23นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับราคาแบ่งปัน700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เหรียญพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขที่23แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลข24ครับอันนี้จะเป็นเสมาหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับเหรียญเสมาปู่หมุนนะครับผมรายการที่24องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา550 บาทนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆผิวสวยมากนะครับ นี่นะครับผม550 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ หมายเลขที่24นี้แล้วนะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม พ.ศ. 2543นะครับผมวัดบ้านจามอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่25แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับรายการที่25นะครับผมรายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ราคาแบ่งปัน800 บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยเดิมตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่ถูกใจนะครับ รายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่26แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็น ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์ข้างกนกนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม650 บาทนะครับพี่ๆเป็นค่ากนกเนื้อเกสรนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่26แล้วนะครับนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามผมเข้ามากันได้นะครับผม อักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผม650 บาทนะครับรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมจะเป็นหมายเลขที่27นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเป็นที่ระลึกการสร้างโบสถ์น้ำนะครับวัดป่าอุดมสมพรนะครับผมนี่นะครับคณะศิษย์นะครับผมทหารอากาศนะครับผมสร้างถวายเมื่อปีพ.ศ. 2507นะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับหมายเลขที่27องค์นี้นะครับผมจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับ550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่27แล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับวัดป่าอุดมสมพรนะครับผม ศิษย์ฐานอากาศสร้างถวายนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมพ.ศ. 2507นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขที่27นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม สวยมากนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับผมคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมที่ลงให้รับชมในทุกๆวันนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมที่ดูแล้วชอบใจสนใจจริงๆนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903251096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมตลอดไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับผม ก่อนเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับจัดส่งให้ทุกๆวันนะครับพี่ๆก็สามารถรอรับได้ภายใน 2-3 วันทำการของไปรษณีย์ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ